ดินมีความสำคัญต่ออาชีพเกษตรกรรมของประชาชนชาวไทย เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม สามารถทำการเกษตรได้ทั่วทุกภูมิภาค และชาวไทยได้ทำการเกษตรสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ปัจจุบันทรัพยากรดินได้เสื่อมโทรมลง ขาดความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะการขาดอินทรีย์วัตถุในดิน ดังนั้น หากต้องการให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ จึงต้องทำการปรับปรุงบำรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้น กรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานที่ทำการศึกษาพัฒนาวิจัย หาแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดิน การจัดการดิน พัฒนาดินให้มีคุณภาพ เพื่อการใช้ประโยชน์ดินให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด จึงได้ส่งเสริมให้มีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสด และได้สนับสนุนให้มีการจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดขึ้น เพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกร ได้ฟื้นฟูสภาพดินด้วยปุ๋ยพืชสดได้อย่างทั่วถึง ประกอบกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในภาวะวิกฤตภัยแล้งปี 2559 ที่ต้องการให้หน่วยงานภายใต้สังกัด ช่วยกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องเกษตรกร เพื่อลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร กรมพัฒนาที่ดินจึงได้แจกเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีความต้องการ และทางกรมพัฒนาที่ดินจะรับซื้อเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด หรือเมล็ดพันธุ์ปอเทืองคืน เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร และส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยพืชสด ในการปรับปรุงบำรุงดินในช่วงภัยแล้ง เพื่อเตรียมความพร้อมของดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ รอการทำเกษตรในฤดูฝนถัดไป และทำการไถกลบปอเทืองเมื่อฤดูการผลิตใหม่มาถึง ดินก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ เกษตรกรก็จะลดต้นทุนการผลิตจากการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ การจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกร เห็นความสำคัญในการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสด และมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน การส่งเสริมการใช้ปุ๋ยพืชสด และขยายผลให้ทั่วถึง ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตจากการซื้อปุ๋ยเคมี และลดการใช้ปุ๋ยเคมีของเกษตรกร ช่วยในการฟื้นฟูปรับปรุงสภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น และช่วยรักษาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมที่ดี วิธีการดำเนินงานจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด โดยเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดิน ร่วมกับหมอดินอาสาประจำตำบล หรือหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านทำการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบ เกี่ยวกับเรื่องแนวความคิดการจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด และทำความเข้าใจต่อพี่น้องเกษตรกร ในการใช้ปุ๋ยพืชสด เพื่อการปรับปรุงบำรุงดิน พร้อมทั้งทำการรวบรวมเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการ เพื่อทำการจดทะเบียนเป็นสมาชิกของธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด ทำการคัดเลือกคณะกรรมการบริหารงานธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด โดยมีเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดิน และหมอดินอาสาประจำตำบลเป็นที่ปรึกษา ในการรวมกลุ่มกันเพื่อจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด เป็นการส่งเสริมการทำงานร่วมกันของเกษตรกรทำให้เกษตรกรรู้จักการพึ่งพาตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และยังตอบโจทย์ในเรื่องการลดต้นทุนการผลิต เนื่องจากเกษตรกรลดการใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูง และเมื่อดินดี ผลผลิตก็ดีตามมาอีกด้วย หากเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจ สามารถติดต่อขอเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดได้ จากธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดใกล้บ้านท่าน และสถานีพัฒนาที่ดินประจำจังหวัด หมอดินอาสาประจำหมู่บ้าน ตำบล หรือโทรสายด่วน 1760 กรมพัฒนาที่ดิน